ที่ราบัต โมร็อกโกครับ
ด้านโน้นจะเป็นอีกเมืองหนึ่งนะไม่ใช่เมืองราบัตนะครับ ชื่อว่าเมืองซาลีนะครับ เมืองซาลีจะเป็นเมืองที่อยู่ติดกับเมืองราบัตเลย ทุกท่านเตรียมตัวนะครับ
สุสานโมฮัมเหม็ดที่ 5 เป็นหลุมฝังศพของกษัตริย์โมฮัมเหม็ดที่ 5 ของโมร็อกโก และบุตรชายทั้งสอง คือเจ้าชายอับดุลลา และกษัตริย์ฮัสซันที่สอง ตั้งอยู่ตรงข้ามกับหอคอยฮัสซันในราบัต โมร็อกโก เริ่มก่อสร้างในปีพ.ศ. 2504 และบูรณะลานด้านหน้าของมัสยิด ยุคอัลโมฮัด ที่พังยับเยิน ซึ่งเป็นหอคอยฮัสซัน สร้างแล้วเสร็จในปี 2514 และย้ายร่างของกษัตริย์โมฮัมเหม็ดที่ 5 มาไว้ที่นี่ในปีเดียวกันนั่นเอง สุสานแห่งนี้ ออกแบบโดยสถาปนิกชาวเวียดนาม ชื่อคองโฝตวน โดยใช้รูปแบบดั้งเดิม ใช้วัสดุอันล้ำค่าและทันสมัย กับการใช้งานฝีมือ และลวดลายทางประวัติศาสตร์ ไม่เพียงแต่หมายถึงการยกย่องกษัตริย์โมฮัมเหม็ดที่ 5 เท่านั้น แต่ยังเป็นความภาคภูมิใจและเอกลักษณ์ของโมร็อกโก สุสานโมฮัมเหม็ดที่ 5 แห่งนี้ เป็นสถาปัตยกรรมแบบโมร็อกโกขนานแท้ ด้านนอกเป็นอาคารสีขาว
ไม่ทันได้ฟังอ่ะเดี๋ยวตามเข้าไป
หลังคาสีเขียว กษัตริย์โมฮัมเหม็ดที่ 5 เป็นผู้กอบกู้อิสรภาพของประเทศโมร็อกโก จึงเป็นที่เคารพยกย่องอย่างสูงสุด พื้นที่ด้านหน้าสุสาน เมื่อก่อนเป็นสุเหร่าฮัสซัน แต่สร้างไม่สำเร็จ และพังทลายลงมา ปัจจุบัน คงเหลือแต่เพียงเสาเท่านั้น ป้อมอูดายา หรือป้อมสีขาว สร้างขึ้นโดยฝีมือชาวสเปน เมื่อครั้งยึดครองโมร็อกโก ตั้งอยู่ที่เมืองราบัต โมร็อกโก ติดกับมหาสมุทรแอตแลนติก สร้างขึ้นเพื่อป้องกันการรุกรานทางทะเล การล่าอาณานิคม รวมไปถึง ป้องกันเหล่าบรรดาโจรสลัด ที่มีชุกชุมในช่วงเวลานั้น เป็นป้อมที่มีจุดเด่นเรื่องการสร้างป้อมปราการ ที่มีความยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่จริงๆครับ ยิ่งใหญ่ซะจนคิดว่าป้อมแห่งนี้เป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยนะครับ และความสวยงามของป้อมแห่งนี้ คือบรรยากาศโดยรอบ ที่มีทะเลล้อมรอบ ส่วนบริเวณด้านใน ตกแต่งด้วยสวนดอกไม้แบบสเปน มีพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อม เกี่ยวกับเครื่องประดับอัญมณี และที่สำคัญที่สุดคือ การทาบ้านเรือนเป็นสีฟ้าขาว ทำให้เมืองที่อยู่ตรงนี้ เป็นบรรยากาศ
ที่ราบัต
ที่อยู่ริมทะเล เหมือนกับเมืองซานโตรินี ประเทศกรีซครับ ป้อมอูดายา ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ในปีค.ศ. 2012 และยังเคยเป็นสถานที่ถ่ายทำ ภาพยนตร์เรื่อง Mission Impossible ในปีค.ศ. 2015 มีเกร็ดความรู้ เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับประเทศ โมร็อกโกมาฝากท่านครับ เมืองหลวงโมร็อกโกคือเมืองราบัตครับ ส่วนเมืองคาซาบลังกาเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุด ใช้ภาษาอาหรับเป็นภาษาราชการครับ สกุลเงินคือดีแรมครับ อัตราแลกเปลี่ยนกับเงินไทย 1 ดีแรมเท่ากับ 3.41 บาทไทยครับ เวลาที่โมร็อกโกจะช้ากว่าประเทศไทย 7 ชั่วโมง โมร็อกโกตั้งอยู่ด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของทวีปแอฟริกา ด้านทิศเหนือติดทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ทิศตะวันออกติดสาธารณรัฐแอลจีเรีย ทิศตะวันตกติดมหาสมุทรแอตแลนติก ทิศใต้ติดสาธารณรัฐอิสลามโมริเตเนีย โมร็อกโกเป็นที่ตั้งของเทือกเขาแอตลาส ซึ่งสูงเป็นอันดับสองของแอฟริกา มีพื้นที่ครอบคลุมทะเลทรายซาฮาราบางส่วน ลักษณะภูมิประเทศมีความหลากหลาย ภูมิอากาศทางตอนในของประเทศมีอากาศแห้งแล้งแบบทะเลทราย แต่บริเวณชายฝั่งทะเลมีอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียน โมร็อกโกมี 4 ฤดูกาล คือ ฤดูหนาว อากาศเย็นและชื้น ฤดูใบไม้ผลิมีบรรยากาศรื่นรมย์และอบอุ่นยอดเยี่ยม เหมาะต่อการถ่ายภาพ ฤดูร้อนก็จะเป็นช่วงร้อนสุดในโมร็อกโก ฤดูใบไม้ร่วงเป็นช่วงที่ฝนในฤดูหนาวยังมาไม่ถึง เหมาะแก่การว่ายน้ำในทะเลในช่วงนี้ครับ ถ้าพูดถึงประเทศโมร็อกโก เราก็มักจะนึกถึงภาพทะเลทรายซาฮาราลอยมาแต่ไกล แต่จริงๆแล้วโมร็อกโกไม่ได้มีดีแค่ทะเลทราย ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย และมีเสน่ห์หลายอย่าง ทั้งสถานที่ ผู้คน อาหารการกิน หรือแม้แต่ของฝาก ของฝากจากโมร็อกโก สิ่งแรกที่ห้ามพลาดคือ เครื่องหนัง เป็นสินค้ายอดนิยม นอกจากนั้นก็มีเครื่องเทศ ชุดจานชาม เครื่องแต่งกาย โคมไฟ เซรามิก รวมไปถึงพรมที่มีสีสันแต่งเติมเข้าไป เรียกว่าเป็นงานศิลปะที่ละเอียดยิบ มีให้เลือกซื้อมากมาย หากใครเห็นแค่พรมสีสองสี ยังถือว่ามาไม่ถึงโมร็อกโก ดินแดนฟ้าจรดทราย เป็นอย่างไรบ้างครับ คลิปนี้หากท่านมีข้อแนะนำข้อติชมประการใด ก็สามารถคอมเมนต์เพื่อที่เราจะได้รับทราบและนำไปปรับปรุงพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเนื้อหาสาระที่เรานำเสนอให้ท่านได้รับชม อาจจะเกิดประโยชน์และความสุขความเพลิดเพลิน กับท่านบ้างไม่มากก็น้อย หรือท่านอยากให้เรานำเสนอเรื่องราวใด ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกท่านจะติดตามรับชมกันตลอดไป ขอบคุณล่วงหน้าครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับท่านสามารถติดตามชมได้ทั้ง Facebook YouTube กลุ่ม Punpaitourtheep ชัยวัฒน์บุญยิ่งครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ